เจ๊เหมี่ยวเที่ยวตลอด สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจ๊เหมี่ยวอยู่ที่ตลาดปลาบางแสนนะคะ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของบางแสนที่กำลังโด่งดังที่ TikTok วันนี้เรามาลองดูกันว่าจะดีอย่างที่ใครๆเขาแชร์กันเปล่า นี่ค่ะบรรยากาศ ตอนนี้ที่เจ๊เหมี่ยวมาถึงนะคะ ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ก็แดดร่มลมตก นี่คือด้านหน้าค่ะ จะมีเสาสลีอะไรอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง วันนี้จะพาไปชิมหลายอย่างเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ทางด้านหน้านะคะ เขาก็จะมีจำลองเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินแบบนี้ ให้เราได้ถ่ายรูป มีตู้โทรศัพท์ แล้วก็มีปลายักษ์นี่ค่ะ สัญลักษณ์ของตลาดนี้เลย ให้เราได้ถ่ายรูปกันนะคะ ก็มีที่นั่งชิลๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูตลาดญี่ปุ่นกันค่ะ ก็ข้ามถนนไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีหลายโซนนี่หนึ่งโซนนะคะ แล้วก็นี่โซนที่สองนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนตลาด ญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูกัน นี่ค่ะ ทางเข้านะคะ จริงๆต้องนี่เขาจะต้องเดินนะคะ เดินข้ามทางม้าลายนะคะ นี่ค่ะเป็นโซนญี่ปุ่น เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตลาดด้านหน้านะคะ ข้ามถนนมาจะเป็นโซนญี่ปุ่นเจอร้านแรกเลย น้ำแตงโม นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าซอยแรกก่อน ว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก ไก่นะคะไก่ มีไอติมด้วย อ๋อไอติมที่อยู่บนแป้งอันนี้นี่ค่ะของจริงนี่สวยงามมาก โอ้น่ากินมากเลยค่ะ นี่เป็นซอยแรกนะคะซอยแรก นี่นะคะ เป็นเค้กเขามีให้ชิมฟรีด้วย ช็อกโกแลต และชีส
こんにちは。
และนี่คือเฉาก๊วย
暑いです。どうもありがとうございました。
เฉาก๊วยก็
次回もよろしくお願いします。
มาเป็น
こんにちは。
ญี่ปุ่นได้เกี๊ยวซ่าค่ะ
当店へようこそ。餃子はいかがですか？ごこ入りろくじゅうきゅうバーツ、じゅっこ入りひゃくさんじゅうごバーツ、にじゅっこ入りにひゃくよんじゅうきゅうバーツがあります。
เป็นอีกเป็นอีกลานหนึ่งนะคะตรงตลาด ญี่ปุ่นนี้ตลาดปลา
こんにちは。
มีอีกลานหนึ่งที่เราให้เรานั่ง
いかがですか？ごこ入り
เออ
よんじゅうきゅうバーツ。
อาโอยะค่ะขายอะไรเอ่ยเป็นเมนูเซตแบบนี้นะคะ
次回もよろしくお願いします。こんにちは。当店
และนี่คือ
さんじゅう
ไส้กรอกเชียร์ชีสนี่ ไอติมค่ะเป็นไอติม มีหลายรสเลยมีท็อปปิ้งด้วย หอยเชลล์ หอยเชลล์เนื้อติดไข่นะคะ คนขายตั้งใจอย่างมากค่ะ โคโค่คาระอะไรคะโคโค่คาระ เจอไอติมอีกแล้ว มีไอติมครัวซองด้วยอันนี้เป็นไอติมนางเงือก นี่นะคะร้านอย่างนี้เลย ปลาหมึกครับ นี่ปลาหมึกสดๆดิ้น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 เลย นี่นะคะปลาหมึกสดๆเลยนะคะดิ้นดิ้นเลยค่ะ ผู้กล้าของเรา ตอนคืนมีดนตรีสดด้วยนะคะตลาดนี้ปิดห้าทุ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไป เฉาก๊วยโบราณก็มีนะคะในโซนญี่ปุ่น เราเจอนี่เลยแจงร้อน เห็นไหมคะ แจงร้อนไทยๆสไตล์ญี่ปุ่น อยู่ที่ร้านญี่ปุ่นนะคะแจงร้อนชื่อแจงร้อนอัญชลีค่ะไม้ละสิบห้าบาทเองหอมมากเลย ดูสิคะ พอเราทำเป็นเขาทำเป็นกิมมิคแบบเป็นไม้อย่างนี้เนาะ ดูน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราจะสั่งค่ะ เอาสักสามไม้ค่ะลองชิม แจงร้อนไทยๆสไตล์ญี่ปุ่น นี่นะคะมีของทอดด้วย นี่คือไข่ปลาหมึกย่างนะคะไม้ละสิบบาทเองนี่ค่ะเป็นแพ็คอยู่ร้านเดียวกับแจงร้อนเลย เดี๋ยวเราจะลองซื้อไปชิมนะคะมีน้ำจิ้มสองอย่างเป็นน้ำจิ้มหวานหรือยังไง นี่ค่ะ ไข่ปลาหมึกเขาเขาย่างห่อด้วยใบตองนะน่ากินมากเลย แล้วก็มีปลาหมึกแบบไทยๆแบบนี้ด้วยนี่ค่ะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะ ขอน้ำที่ทำให้เราสนุกสนานนะคะ จะอยู่ติดกันเลยมีโซจูด้วยอย่างนี้เลยค่ะ แซลมอนย่างเนยมีอะไรมั่งมีของทะเลดองนะคะนี่ ว้าวน่ากินมากเลยค่ะ แซลมอนนะคะเครื่องยำนะคะทะเลดอง นี่เป็นร้านยำค่ะ และนี่คือร้านบาร์บีคิว บาร์บีคิวมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูค่ะ ว้าวน่ากินมากเลย นี่นะคะ ใครอ่านภาษาญี่ปุ่นได้ดูเลยนี่เป็นเนื้อ มีเนื้อหมูมีทะเลนะคะ ย่างแบบไม้ยักษ์ๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ ร้านต่อไป คาริคาริปุเต นี่นี่เป็นอะไรคะหอยจ้อปูไส้กรอกบิลักกี้นี่ค่ะใครชอบของทอดนะคะ โอ้มีหมูกรอบหมูกรอบน่ากินมากเลยค่ะ นี่นะคะเมนูราคาไม่แรง ไปร้านต่อไปค่ะอันนี้ร้านน่ารักน่ารักค่ะ เมนูแนะนำค่ะ ปลาไทยอันดามัน บรรยากาศ นี่เป็นร้านไดฟุกุนะคะ อันนี้สตรอเบอรี่ปลอมนะคะ แต่ว่ามีนี่ด้วย แปดสิบบาทต่อไม้นะคะ นี่น่ารักมากเลย นี่ และนี่คือหนังไก่ค่ะ หนังไก่แล้วก็มาเขย่านะคะ จะกินอะไร มีทั้งอาหารญี่ปุ่นและไทยเทศตลาดเยอะแยะเลยค่ะ แล้วนี่ค่ะ เรามาดูร้านนี้กัน ร้านนี้ขายอะไรเอ่ย เป็นมันค่ะ ใส่ชีส นี่เลย ค่ะ เป็นมันเผาค่ะ แล้วก็มาใส่เครื่อง แบบนี้ ใส่ชีสตามเข้าไป อ๋อ นี่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ราคานะคะ ลองชิม กินเส้นกัน ก่อนอื่น นี่ กุ้ง ราเมงในชาไทย เอ้ อืม แปลกดี นี่ไอติมค่ะ ไอติมแบบใหม่ ตอนนี้เรามีสองอย่างให้เลือกนะคะ สีเขียวสีชมพูแต่เราเลือกสีชมพู เดี๋ยวเรามาดูว่าอร่อยไหม ข้างบนจะทำจากเกาเกาลัดนะคะ เป็นแป้งเกาลัด ไงคะ แล้วไอติมจะอยู่ข้างในอีกที อะไรไหมคะ นี่นะคะ ร้านนี้มาได้เลย นี่ของอร่อยนะคะ ชิมเลย อ้าว อู้ยืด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  แป้งอร่อยไหมครับ ชีส เดี๋ยวลองดูสิอร่อยไหม ชีสยืดยืด ตัดสิยืดยืด อืม อืม อร่อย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  อืมอร่อยมากเลย แล้วเราก็จะมาลองกินกันค่ะ อันนี้ปลาหมึก หน้าปลาหมึกเป็นขนมครกขนมครก ไส้กรอก และ ปูอัด อ่า อร่อยกรอบด้วยอร่อยค่ะ และที่นี่คือตลาดปลาบางแสน วันนี้เจ๊เหมี่ยวได้ชิมหลายอย่างมากจะบอกว่าอร่อยทุกร้านเลยนะคะ และตอนนี้ก็พบค่ำแล้ว เจ๊เหมี่ยวพร้อมกลับบ้าน ด้วยความที่อิ่มมากเลย และอย่าลืม ผ่านมาหรือตั้งใจมาก็ได้ค่ะ ตลาดปลาบางแสนเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ กด subscribe กดติดตามเจ๊เหมี่ยวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ